อีกหนึ่งเครื่องมือที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบกับหน้างานที่จะออกไปให้บริการกับลูกค้า เป็นตัวพ่นอุปกรณ์แอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง ซึ่งพนักงานทุกคนก่อนที่จะออกไปปฏิบัติงานเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าและเพื่อความปลอดภัยของพนักงาน ไม่ว่าจะเข้าไซต์งานใดก็ตาม หรือแม้กระทั่งออกจากไซต์งานใด เพื่อที่จะกลับมาที่บ้านเราก็ตาม ก็ควรที่จะให้ป้องกันตัวเองเป็นอันดับต้น เพราะว่าอาชีพอย่างเราไม่สามารถที่จะกบดานและรอลูกค้าเข้ามาที่เราได้ เราเองจะต้องยืนกรานในสิ่งที่เราที่ดี แต่ว่าเสริมจุดแข็งในสิ่งที่เรามีให้กับลูกค้าเพื่อความมั่นใจ และฐานของลูกค้าเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เราจึงมีจุดยืนเพื่อที่จะทำตัวเองให้ปลอดภัยและให้บริการที่ดีที่สุดและมั่นคงที่หนึ่งในระดับที่ลูกค้าไว้วางใจเรา และเชื่อมั่นให้เราเข้าไปให้บริการสินค้าและบริการลูกค้าด้วยความปลอดภัย ไม่ว่าจะความประทับใจในการให้บริการหรือความปลอดภัยในสุขอนามัยก็ตาม เราให้ความสำคัญของพนักงานของเราเป็นอันดับต้น